หลังจากที่ผมโดนแก๊งสูทดำสั่งให้นักฆ่าเนี่ยมาลอบสังหารและล่อให้พวกเราไปที่ตึกร้างแต่ด้วยไหวพริบของไอ้เป้งที่รู้สึกแปลกๆที่โจรเนี่ยหนีเข้ามาในตึกจึงทำให้พวกเราเนี่ยไหวตัวทันและซ้อนแผนนักฆ่าได้สำเร็จและจากที่เรากำลังจะเอาตัวนักฆ่าเนี่ยกลับไปถามเพื่อเล่นความจริงว่าใครส่งมันมาแก๊งสูทดำก็ปรากฏตัวขึ้นและหวังจะเก็บพวกเราทุกคนแต่ก็ยังโชคดีที่เรารอดมาได้ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้นักฆ่าคนนี้เนี่ยมันเป็นใครกันแน่ถอดหน้ากากมันดิ
คุกเข่าลงซะมานี่ไหนขอดูหน่อยสิหน้าตาเป็นยังไงนี่เฮ้ย
เฮ้ย ฮะคุณหมอ
เฮ้ย
แคนดี้เหรอ
ตกใจหมดเลยอะ
ฮะเดินมาอย่างลำบาก <coughs> ไม่สบายใจเรื่องอะไรอะครับแบบ ปรึกษาผมได้นะทักเคียะเอามา อ่าแอบมองหน้าผมเหรอ
อะไรกันครับเนี่ย
แคนดี้เหรอ
ใครมันจะคิดล่ะครับว่า หลังหน้ากากของคนที่มันจะฆ่าพวกเรา จะเป็นแคนดี้ <sighs> ทำไมถึงทำแบบนี้อะแคนดี้ ทำไปทำไมวะ ตอบพี่ดี ตอบสิจะเงียบทำไม
เฮ้ย
เฮ้ย พวกมึงเงียบก่อนได้ป่ะพี่ไม่เข้าใจจริงๆแคนดี้ทั้งหมดที่พี่เสี่ยงบุกไปช่วยแคนดี้จากในบ้านแถมแคนดี้ยังไปช่วยพี่เมย์แล้วก็ช่วยไอ้เจนโล่มันอีกทำไมถึงหักหลังพวกเราวะ
พี่ทาคิยะ
พวกมึงเงียบก่อนได้ไหมกูถามอยู่
เฮ้ยแต่ว่าพี่ทาคิยะครับ
อะไรของพวกมึงวะเป็นไร
ไอโยสวัสดีนะทำอะไรกันอยู่นะ
เฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มึงเป็นใครวะ
เฮ้ยก็แคนดี้ไง
ฮะแคนดี้มานี่ดิเดี๋ยวมานี่ดิ นี่อันนี้แคนดี้แล้วแล้วไอ้เคียเนี่ยใครอะ มึงเป็นใคร
แคนดี้ไง
แล้วไอ้เคียเนี่ย
ใครวะเนี่ยงงไปหมดเลย
อันนี้ก็แคนดี้ไอ้นี่ก็แคนดี้
มีฝาแฝด
เรื่องอะไรกันครับเนี่ย
ไอ้เป้งคนไหนคุณหนูของมึงวะ
ผมก็ชักจะไม่มั่นใจแล้วครับคุณทักคิยะ
พี่เป้งดมกลิ่นเอาสิพี่เป้งดมกลิ่นเอาสิ
ไม่ใช่หมา
เฮ้ย ดมกลิ่นเลยเหรอ เจนโล
ว่าผมเป็นหมาเหรอครับคุณเจนโล
โอ้ ผมงงว่ะสรุปคนไหนแคนดี้ตัวจริงวะเนี่ยโอ้ อะไรวะเนี่ยเหมือนกันชิบหาย
เหมือนมากเลย
แคนดี้มีสองคน น้ำเหมือนจะเป็นลม
เอ้า เป็นไรป้าเมย์ เฮ้ยเอ้า
เอ้า
เมย์
ป้าเมย์เป็นลมไปแล้วอะครับพี่ทาคิยะ
แล้ว
อะไรกันครับเนี่ย
สรุปคนนี้ เออแล้วไอ้ สรุปคนไหนเป็นแคนดี้วะเนี่ย
ก็หนูไงแคนดี้ไง
แล้วคนนี้แคนดี้แล้วไอ้ขี้นี่ใครอะ
หนูไม่อยู่
แคนดี้จริงเหรอ
จริงจริง
กูจะถามมึงสองคนใครตอบได้ก่อนแสดงว่าเป็นตัวจริงคำถามก็คือแคนดี้
ว่า
เราเจอกันครั้งแรกที่ไหน
ที่ตกปลาไง
ชัดเลยพี่ทาคิยะ ถ้าคนนี้เป็นพี่แคนดี้ แล้วไอ้โจรคนเนี้ยมันเป็นใครอะน่าสงสัยซะแล้ว นี่แน่
เอ้ยใจเย็นเจโร่งั้นแสดงว่ามึงน่าจะเป็นนักฆ่าใช่ป่ะที่ถูกจ้างมาให้ฆ่าพวกกูแล้วพอทำพลาด
ครับพี่
กูเลยจะโดนพวกนั้นสั่งเก็บพร้อมกัน
เฮ้ยมึงอ่ะ กูถามอยู่ ไม่ได้ยินเรื่องไงวะ
เฮ้ย พี่เขาถามก็ตอบสิวะ ไม่ได้ยินหรือไงมานี่ดิ
โอ้
นี่
ยโอ้
นี่
ยเจลโล่จีบทำไม
ก็เขาไม่ตอบสักทีอะครับพี่
เฮ้ยกูถามอ่ะไอ้หน้าจืดมึงก็ตอบสิวะ
มันมองหน้ามึงด้วยอ่ะ มันเชิดใส่มึงด้วยอ่ะไอ้เป้ง
นี่มึงอยากมีปัญหากูใช่ป่ะคุณหนูครับคนไหนคือคุณหนูกันแน่ครับผมแยกไม่ออก
<laughs> แต่กูพอจะรู้แล้วว่าใครคือแคนดี้ตัวจริง กูว่าแบบนี้สนุกแน่เลยว่ะ ถึงเวลาของพวกเรา เอาคืนพวกสูทดำแล้วว่ะ
จัดไปเลยจัดไปเลยครับคุณทักยะ
สุดยอดไปเลยครับผม
เฮ้ย
รอเวลานี้มานานแล้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวว่าแต่คุณเมย์เนี่ยรู้สึกตัวตอนไหนครับเนี่ย
ไอ้พี่เมย์
พี่ครับ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยหนูงงไปหมดแล้ว
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเรื่องนี้ก่อนเลยมันมาก
เรื่องลุยต้องลุยก่อนเลย
ได้
ผมพอจะรู้แล้วครับทุกคน
จัดไปเลยครับคุณนักยะ
ว่าคนไหนเป็นแคนดี้ตัวจริงและผมมีแผนจะซัดพวกสูทดำคืนเว้ย พักเรื่องเราแล้วมาตรงนี้กันแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆครับใครที่สนใจในเรื่องการเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรดหุ้นหรือว่าเทรดเหรียญคริปโตผมมีเว็บมาแนะนำเว็บนี้เลยครับผม Olymp Trade ครบจบที่เดียวนะครับสำหรับสายเทรดเนี่ยในเว็บเนี่ยจะมีสอนหมดทุกอย่างเลยและที่สำคัญตอนนี้ทาง Olymp Trade เนี่ยมีวงเงินในบัญชีทดลองจาก หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสน ดอลลาร์ให้กับทุกคนได้ลองเทรดกันด้วยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับในแอปจะมีสอนมีบัญชีทดลองให้กับทุกคนนะครับที่ต้องการฝึกซ้อมเทรดให้มั่นใจและเชี่ยวชาญกันก่อนที่จะเทรดจริงด้วยแถมการโอนเงินเนี่ยสะดวกสบายนะครับรองรับทุกธนาคารเลยก็ลองเข้าไปศึกษากันก่อนได้เลยกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับใส่ promo code JUN นี้เข้าไปนะครับก็จะได้รับโบนัสเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินฝากและกล่องของขวัญสุดพิเศษนะครับที่มีเคล็ดลับการเทรดดีๆอีกมากมาย เทรดอย่างมีสตินะครับเทรดอย่างมีสติต้องใช้เงินเย็นเล่นอย่าไปใช้เงินร้อนแบบทุ่มหมดตัวเพราะอย่าลืมว่าการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงเตือนแล้วนะหากใครยังสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถกดดูตัวช่วยที่ศูนย์ช่วยเหลือภายในแอปได้เลยมีบอกทุกอย่างมีใช้ภาษาไทย support ด้วยคอยช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ไปลองเทรดดูกันนะครับเฮ้ยโจรกูแม่งถูกใจมึงว่ะนอกจากมึงลอบสังหารได้แล้วแม่งยังปลอมตัวโคตรเนียนเลยเคียกูนึกว่าแคนดี้
ใช่ใช่ใช่ครับพี่พี่สอนผมบ้างเนี่ยผมอยากปลอมตัวเก่งบ้างอะ
สนุกมากเลยเล่นน้ำกันไหมทุกค
อาเมระวังเป็นหวัดนะ
คุณเมย์เนี่ย สนจริงๆเลยนะครับแต่ว่าแต่ คุณจอนเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับถ้าทีมเรามีคนที่มี skill แบบนี้เนี่ยมาอยู่ในทีมด้วยผมว่าน่าจะเจ๋งมากเลยครับคุณอาคิยะ
กูรู้นะเว้ยว่ามึงอ่ะ มีหน้าที่แค่มาลอบสังหารพวกกู เอางี้ป่ะ มึงได้จากพวกมันมาเท่าไหร่ กูจะจ่ายให้เยอะขึ้นสองเท่า
เฮ้ยความคิดดีเลยใช่เลยใช่เลย
ว่าไงครับพ่อรูปหล่อถ้าเป็นผมเนี่ยผมตอบตกลงไปแล้วนะครับ
ตอบเลยตอบเลย
ว่าไง กูก็เข้าใจมึงนะเว้ยว่ามันเสี่ยงที่จะไปลอบฆ่าพวกสูทดำงั้นมึงเอางี้ป่ะมึงลองเรียกมาดิว่ามึงต้องการเท่าไหร่
ผมต้องการสามล้านไฮ
โอ้โห
เฮ้ยมึงเรียกแพงชิบหายไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่เมย์มีเงินเท่าไหร่วะ
ตอนนี้มีอยู่ห้าพันบาท
โอ้ยสัตว์ไอ้เจโร่มึงอะ
โห พันห้าครับพี่พันห้าครับพี่
คุณตะกิยะครับ
ว่า
แต่ในบัญชีของผมเนี่ยอยู่เจ็ดล้านครับ
เฮ้ย ไม่มีเยอะขนาดนั้นน่ะ
เจ็ดล้าน เจ็ดล้านเลยเหรอครับพี่เป้ง
โมปะเนี่ยโมปะเนี่ย
เฮ้ยเออว่ะเออว่ะเออว่ะไอ้เป้งมึงมาจากแก๊งสูทดำนี่ว่ะไอ้สัตว์รวยชิบหายงั้นเอางี้
ตำแหน่งที่ผมทำอยู่อะครับผม
ขอเงินด้วยนะคะ
มันได้เงินสูงมากครับ
ขอนิดนึงก็ได้ค่
ขอหน่อยนะขอน้องหน่อยนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนที่ผมทำกับคุณดูแลคุณหนูอยู่อะครับ
กราบที่ อกเลยนะคะ
ผมก็แอบจิกเงินคุณหนูมาเป็นประจำเลยครับนี่อย่าไปบอกคุณหนูนะครับ
มึงนี่เหี้ยจริงๆงั้นเอางี้ไอ้โจร
<laughs>
ที่มึงดิวว่าอยากได้สามล้านกับภารกิจนี้เนี่ยกูให้มึงเลย หกล้าน
โอ้
โอ้ สองเท่าเลยเหรอครับพี่
เดี๋ยวแต่คุณอาคิยะ
เอาเหี้ยเจโล อะไร
มันจะไม่มากเกินไปเหรอครับ
ไม่รอก็เงินมึงไม่ใช่เหรอไม่รอก็เงินมึงไม่ใช่เหรอ
อุ๊ยจริงครับพี่ไม่ใช่เงินพวกผม
ฮะ เงินผมเหรอครับ
เอาเป็นว่าดิวตามนี้ เอาไว้พวกเราแสดงพวกแม่งเห็นหน่อยว่าถึงคนเราจะมีน้อย
พวกเราก็เจ๊งไงไปเลย
ไปกันไปกัน
ไป
ไปเว้ย
พร้อมกันแล้วครับ ไปลุยกันเลยครับทุกๆ
เฮ้ยจอน
ลุย
คน
เล่นน้ำไหมจอนเล่นน้ำเปล่า
ลุย
ไปกันเลยครับ
ไอ้เป้งมึงรู้ใช่ไหมว่าเวลาไหนอ่ะพวกสูทดำมันจะอยู่กันน้อยที่สุด
แน่นอนครับคุณอาคิยะผมอยู่กับแก๊งนี้มาครึ่งชีวิตพวกมันจะออกไปปล้นคนแล้วก็ทำงานดำกลางดึกครับคุณอาคิยะ
เฮ้ย งั้นแสดงว่าตอนกลางคืนน่ะที่พวกมันออกไปพวกเราจะเล่นแม่งคืน เฮ้ย พวกมึงดูนี่ดูนี่ดูนี่เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้มันอยู่สองคนแล้วว่ะพวกมึงพร้อมไหม
เจียวเจียวอะไรพร้อมแล้ว
พร้อมครับพี่
ตอนนี้แหละครับคุณอาคิยะ
อยากจัดมันมากเลยตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว
ลุยเลยครับ
ตามแผนนะเว้ยไอ้โจรอยู่ห่างพวกกูอย่าให้พวกมันรู้ตัวนะเว้ยเอาละครับทุกคน เราจะเริ่มแผนการกันแล้ว เชี่ยเดินให้มันมีมาดสวยเดินไม่มีมาด
โอ้เดินสวยๆเลยสวย
โอเคแล้ว โอเคนิ่งไว้ ฮึบไว้
ฮึบไว้ครับฮึบไว้พี่ฮึบอยู่
ฮึบไว้หนึ่งสองสาม character เข้าสามสองหนึ่งฮึบ
ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะใส่หน้ากากเข้ามาทำเหี้ยอะไรฮะ
เดี๋ยววันหน้ามาเจอกูโดนทำโทษมึงหรอก
อู้เวอร์โอ้โหพวกมึงจะใส่หน้ากากทำเหี้ยอะไรนะกูก็บอกแล้วก็อย่าใส่หน้ากากนะเข้าใจป่ะพวกมึงอะเอ๊ะมึงถอดดิเร็วเร็วเร็วดิเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทัชยะเอาศพไปไว้ไหนดีอะ
เอาไว้นี่เลยอเมให้ทุกคนตามมานี่เราจะบุกแล้วนะเว้ยสามัคคีสู้สุรันสามสองหนึ่ง
ใช่
เฮียไม่มีความสามัคคีเลยสัตว์
ว่าแต่ไอ้เหี้ยโจรนั่นน่ะมึงตุกติกนะเว้ย
ใช่อดใจไม่ไหวแล้วเข้าไปกันเถอะ
มันไม่ตุกติกตอนที่เราบวกเดี๋ยวไอ้โจรเชี่ยนั่นน่ะไอ้เชี่ยแม่งเหมือนโจรจริง อย่างที่กูบอกเข้าไปอย่าทำตัวมีพิรุธเดินเกาะกลุ่มกันไว้เดินตามกูไว้และพูดอย่าเสียงดัง
โอเคครับพี่
ค้างมากเลย
แบบนี้เลย
เราไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยพวกมันอยู่กันกี่คนเราต้องดูก่อนว่าเราไหวหรือเปล่าและเราต้องมีแผนตามมา
ได้เลยครับพี่ไป
แก๊กเข้าไปไหน
คุณเมย์ตามผมมานะครับอยู่ที่นี่ผมรู้ทุกซอกทุกมุม
อุ้ย
เย็ดเค เย็ดเคเย็ดเค
มันไม่รู้พี่มันไม่รู้มันไม่รู้ เฮ้ย
เขาทำอะไรกัน
เจโร่นี่เจโร่เจโร่
ครับพี่ครับ
เดินไปตู้เย็นเหมือนจะหยิบหยิบน้ำ
หาของกินนะ
รอแล้วป๊อปคอร์นปะแล้วมาเช็ดตรงนี้ก่อนเธอจะไปไหนอ่ะ
มันใส่หูแมวด้วยสัตว์
เขาว่าเริ่มสุกแล้วเขาว่าเริ่มสุก
เออว่ะ
กินเขาไหมล่ะ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไอ้แม่งนอนชิวเลยมึงดูดิแม่งนอนกลางวันเฉยเลยไอ้เหี้ยน่าสวีทกันจัดเย็นเค ด้านบนมันน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสิบกว่าคนไปดูด้านล่างไปยังมีกี่คนตามมา
ทำไปทำไปทำไปเร็ว
เสียวอ่ะพี่
เร็วเร็วเร็วสิ
นิ่งๆไว้
ตื่นเต้นมากครับ
แล้วมีเหี้ยอะไรเป้ไม่เห็นมีใครเลยควายไหนไหนเยอะ
เลย
ไหนไหนเหี้ยเยอะ
ฮะมี
ใคร
วะ
มีคนมา
ใครอะถอดหน้ากากดิใครอะถอดหน้ากากดิ
ทำยังไงดีอะ
พี่ทำไงดีพี่โดนจับได้แน่เลยอะโดนจับได้
จับได้แน่เลยอะ
หัวหน้าบอกให้ผมใส่หน้ากากรอไว้ครับแล้วหัวหน้าเหมือนเขาจะให้ผมทำอะไรสักอย่าง
หัวหน้าบอกมึงตอนไหนวะ
บอกกูเมื่อกี้ไงไอ้พวกสวะไอ้พวกสวะ เอาศพมันไป
สุดยอด
เอาศพมันไปเอาศพมันไป
รู้ละผมบอกไว้
จากที่กูดูนะเว้ยตอนนี้พวกมันรวมกันน่ะน่าจะประมาณสิบกว่าคนแล้วแม่งอยู่กันรวมเป็นกลุ่มด้วย
ใช่ใช่เยอะมากเลยอ่ะแต่เรามีแค่สี่คนเองอ่ะ
แต่ถ้าเกิดจะ
แต่พี่มีผมอยู่นะ
ไม่มีโจรเหี้ยด้านหน้านั่นไงสัตว์แต่ถ้าเกิดเราจะลุยอ่ะก็ต้องตอนนี้เท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวพวกนั้นกลับมาเพิ่มอ่ะมันจะสามสิบกว่าคนเลยนะเว้ย
นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วครับคุณอาคิยะถ้าเราชิงช้าอยู่ถ้าเราชิงช้าอยู่ถ้าเราชิงช้าอยู่ ผมว่า
ถ้าอะไรนะพูดอะไรนะถ้าชิงช้า
ถ้าเรายังช้าอยู่ครับคุณอาคิยะ
กูอยากมึงเล่นว่ามึงอยากเล่นชิงช้าอะไรนะ
ผมว่าถ้าเราจะทำอะไรรีบๆไปดีกว่าครับคุณอาคิยะ
เอาไงดีครับพี่อาคิยะ
เราต้องรีบตัดสินใจแล้วนะครับ
เอาไงเอาไงคันไม้คันมือแล้วเนี่ยอยากลุยแล้วเนี่ย
เฮ้ยโจร พวกกูจะบุกแล้วนะเว้ย แต่ก่อนที่พวกกูจะบุกอ่ะกูมีอย่างหนึ่งอยากจะบอกมึงว่ะไอ้โจรถ้าพวกเรารอดไปได้แล้วทำแผนนี้สำเร็จกูอยากชวนมึงมาเข้าแก๊งกูมึงจะว่าไงวะ
ฮะ
ฮะ
เอาจริงเหรอครับพี่
เอางั้นเลยเหรอ
มันต้องอย่างนี้ดิวะไปเว้ย ไปซัดพวกมันกัน
ไปเลยลุยเลย
ผมอยากจะอัดหน้าพวกแม่งมาตั้งนานแล้วครับลุยเลยดีกว่าครับ
คราวที่ผมจะได้เฉิดฉายแล้วครับพี่
ไปเลยไปลุยกันเลย
เฮ้ยโจร
ทุกคน
ได้เลยพวกมึงพร้อมจะสละชีวิตหรือยัง
ทุกคน
พร้อมแล้วครับพี่
ว่า
ไปเลยลุย
ไปเลย
ไปดินี่มาดิมาดิใครเหรอ ว่าไงวะวัยรุ่นทั้งหลายสบายกันหรือเปล่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่โอ้โหเอาวันนี้
พร้อมลุยแล้วจ้า
ไหวชิวเลยครับพี่
ไหวชิวโอ้ยล่วงสารลงไปล่วงล่วงสารอะไรพ่อหนุ่มแอปเปิ้ล มาไงครับว่าไงผมแดงผมแดงแรงดีหรือเปล่าเราอะ
เป็นคนอะไรเป็นคนอะไร
ไม่คุณคุยอะไรล่ะ คุยอะไรครับผมเอาดอดาว เกาะยังไม่แตกเกาะไม่แตกกูเปลี่ยนอาวุธแล้ว มาดิครับสวยสวย สวย สวย เหลือไหมวะ อ้าวเพิ่งตื่นเหรอครับพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเหลือคนเดียวซัดมันเด้ ซัดมันเด้ ซัดมันเด้
โอ้โหชิวๆมากเลยอ่ะคุณทำไมเราเก่งขนาดนี้เนี่ย
สวยมากเลยฮะพี่ทาคิยะ
แล้วไอ้เป้งอ่ะ
ไอ้เป้งไหนอ่ะ
พ่อบ้านปากแซบเราไปไหนแล้วอ่ะ
ไงล่ะพวกมึงถ้าหัวหน้าพวกมึงกลับมาฝากบอกด้วยนะเว้ยว่าแก๊งสูทดำแม่งขี้ไก่ขี้กาวอ่ะไอสัตว์กระจอกไอ้เหี้ย
พวกเรานี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับสามารถปัดพวกนี้เรียบเลย
ไอ้เหี้ยเป้งมึงฟื้นตอนไหนวะ
ไอ้พวกเนี้ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
แต่พี่ล่วงคนแรกเลยนะ
มันก็แค่จิ๊บจิ๊บเองอะแค่นกน้อยเองอะ
ยืนไหวปะเนี่ย
ผมแค่พลาดทายพวกมันนิดหน่อยกันเองเมื่อกี้เนี่ยมันลุมผมเป็นสิบคนเลย
จริงเหรอ
แน่ไอ้พวกเนี้ย
เฮ้ยมึงอะ
แม่ง
กลับไปกับพวกกูดิกูมีอะไรจะคุยด้วย เฮ้ยไปกันเถอะวะ ครั้งนี้เราชนะเว้ยเพื่อนกลับบ้าน เฮ้ยโจรเอาจริงป่ะ กูแม่งโคตรชอบมึงเลยว่ะกูว่าถ้าเกิดมีมึงเข้ามาในแก๊งกูนะเว้ยกูคิดว่าแก๊งกูเนี่ยคงเก่งขึ้นเหี้ยๆเลยแถมมีสมาชิกเพิ่มมาอีก
กูก็ยอมรับนะเว้ยว่า skill มึงเนี่ยมันก็ดีจริงๆแต่ถ้าจะพูดถึงมันสมองของแก๊งแล้วเนี่ย มันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกูคนเดียวเท่านั้นเองครับ
เหี้ยมันขี้โม้อย่างวะ
โอ้ยเกี่โมงที่ผ่านเลยกูเห็นมึงสลบคนแรกทุกทีเลย
เพราะตอนนั้นผมยังไม่ได้เอาจริงเลยนะครับ
เอ้ยอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
เออแต่ว่าสมองอ่ะเขาไม่ได้ใช้ตอนออกสนามรบนะครับพี่เขาใช้หมัด
อ้าวคุณเจโร่ถ้าพูดไปขนาดนี้เนี่ยนะครับเรามาใส่ปากกันเลยดีกว่าไหมครับ
โอ้ ย เหี้ย
ว้าวพี่เป้งครับเดินให้ตรงก่อนแล้วเปล่าอย่างนี้ไม่น่าจะไหวหรอก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ผมชักจะไม่ไหวแล้วนะครับคุณเจโร่มันเกินไปนะครับพูดกับผมแบบเนี้ย
ผมต่อให้พี่ก่อน
ต่อยเลยต่อย
หรือ
สามหมัด
เลยต่อย
คุณจะ
เลย
เลย
เอาครับ
โอ้ให้ก่อนสามหมัดเลยยังไงพี่ก็ล่วงอ่ะไม่มีปัญญาเอาผมลงหรอกกระจอกมากเลยฮะพี่
หรือคุณจะเอา หรือคุณจะเอา
เอ้ยมึงจะทำอะไรนะกูว่าไอ้เป้งมาต่อยกูแล้วไม่ได้
โอ้ย
โอ้ย
พี่โจรหรือเปล่าครับป้าเม
เอ้ย
คุณเม
ย์
เฮ้ยของจริงของจริง
ย์คิดว่าคุณเมย์เป็นผู้หญิงแล้วผมจะจะไว้ชีวิตนะครับ
เฮ้ยหยุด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 ก่อนหยุดก่อนไอ้เหี้ยกูขอคุยกับไอ้โจรแป๊บนึงได้ป่าวะ
มันคนตีนอะ
โอเคก็ได้ครับพี่
โถ่เอ้ยมึงรอดตายไปนะไอ้เจนโล่วันเนี้ย
พี่สักยะขอเฉยๆนะไม่งั้นตายแน่ไอ้งอก
โชคดีไปนะมึง
เฮ้ยแต่ไอ้โจร
หน่อย
มึงปลอมตัวเป็นแคนดี้แม่งโคตรเหมือนเลยอะ แต่พวกกูอยากเห็นหน้าที่แท้จริงของมึงว่ะ โชว์ให้พวกกูเห็นได้ปะ
ถอดเลยได้ไหมถอดเลย
เออแม่งก็อยากเห็นเหมือนกันเนี่ยหน้าปลอมมาตั้งนานแล้วเนี่ยหน้าจริงเป็นยังไงวะเนี่ยเปิดดิ
ลูกพี่กูบอกให้เปิดก็เปิดเร็วๆทีวะเร็วๆ
เปิดเลยไปเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยไม่เป็นไรอย่าไปบังคับมัน ถ้ามันไม่อยากเปิด
ได้สิครับ
เยโด
มันก็รอเหมือนกันนี่วะ
โอ้โห
แหมแหม
เฮ้ย
หล่อจุงเบ
แหมแหมแหม
ย
คุณนี่ก็หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ย
หน้าตาทำไมหล่อขนาดนี้ล่ะคะ
เฮ้ยมึง
เอ๊ะแต่ผม
เองนี่บูบี้หรอไม่ดีนะ
เฮ้ยแบด
ฮะ
ผมเปล่านะครับผมเปล่านะครับคุณ
บอยบอย
เฮ้ยเฮ้ย
เจนโล่ผมเปล่านะครับ
อเมอเมอเมเห็นคนหล่อไม่ได้เลยนะเอวอะเอวอะ เฮ้ยว่าแต่เห็นหน้าแล้วแล้วมึงชื่ออะไรวะ
ผมชื่อจอร์จครับผมชื่อจอร์จครับ เกินปุยมุ้ยนี่เราจะเสียงแบบกันเหมือนเหมือนกันแบบนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย
เฮ้ย แล้วทำไมเสียงมึงเป็นเสียงมึงเป็นอย่างนั้นหรือมึงดัดเสียงวะ
เป็นแบบนี้ครับ
ไม่น่าล่ะมันถึงต้องใช้แบบเครื่องแปลงเสียงเสียงมันเล็กนี่ เฮ้ยแต่ว่ามึงจะเป็นไงก็ช่างแม่งเหอะยินดีต้อนรับเข้าสู่แก๊งซูซูรันนะเว้ยเอ้ย
เย
ได้ค้นหล่อเข้าแก๊งแน่
เราจะมีคนมาเพิ่มในแก๊งของเราอีกหนึ่งคนแล้วเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยพวกเรามีสี่คนแล้วอุ้ยนับไงวะห้านี่วะ
ได้เลยได้เลย
ทำไมเสียงมันเหมือนเจโร่อย่างวะเจโร่พูดนะผมฝากตัวด้วยนะครับพี่
ผมฝากตัวได้วยครับพี่
เฮ้ยไอ้โจรพูดดิ
ผมฝากตัวด้วยครับพี่
ไอ้สัตว์เอ้ย แยกย้ายไอ้เหี้ยแยกย้ายแยกย้ายพักผ่อนไอ้สัตว์เอ้ยคุณจอร์จจะนอนห้องไหนครับวันเนี้ย
นอนกับผมไหมครับ
นะครับ
นอนกับหนูนอนกับหนู
เอ่อ งั้นคุณจอร์จไปล้างล้างดากก่อนเลยครับ
ไอ้เป้จะทำอะไรหรอทำไมต้องให้เขาล้างดาก
เฮ้ยอย่าอย่าแย่ง
อันนี้ห้องนอนคุณเมย์ครับ
งั้นคืนนี้ยังไง
ได้นะห้องนี้ได้ค่ะอนุญาตค่ะเอาไปไหนอ่ะ
คืนนี้ผมกับคุณจอร์จจะพักผ่อนให้เต็มที่ยังไงทุกคนห้ามรบกวนนะครับ
จอร์ด
อย่าเสียงดัง
งั้นงั้นจอร์ดงั้นจอร์ดมานอนกับเป้งห้องนี้
ไม่ต้องห่วงนะครับยังไงผมจะดูแลคุณจอร์จอย่างดีแน่ๆคืนนี้ไอ้หี
<laughs> มันหนีมันหนีแล้ว มันหนี ไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยเลยแก๊งสามชาบอกว่า โอเคครับพักผ่อนกันนิดนึงดีกว่า เฮ้ยผมลงไปดูดบุหรี่นิดนึงดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวกูมานะกูไปดูดบุหรี่แป๊บ <laughs> ผมว่านะเว้ยตอนนี้เนี่ยพวกแก๊งสูทดำแม่งคงหัวร้อนจัดๆแล้วว่ะแม่งโดนหยามถึงที่นะครับทุกคน <laughs> อ้าว เอาเฮ้ย ว่าไงวะเจโร่ ใครวะเจโร่เหรอ เอ้ามึงจะเงียบทำเหี้ยอะไรเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เป้งเหรอ เอาไอสัตว์กูถามมึงจะเงียบทำเหี้ยอะไรอ่ะ กลับมาแล้วมึงจะใส่หน้ากากทำส้นตีนอะไรมึงก็ถอดดีมึงติดเหรอ
ว่าไงวะลูกพี่ทาเคยะฮะ
ฮะ
มึงเจ๋งมากเหรอฮะไอสัตว์
เออเออ